เฮียหนูมีของขวัญปีใหม่มาให้
โห ขอบคุณนะ นี่มันสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนี่
ใช่ครับเถ้าแก่น้อยเวฟเขาออกใหม่เลยนะเฮียเป็นสาหร่ายย่างแบบหยักเฮียเคยกินยังครับ
ยังเลยอ่ะหนูป้อนเฮียหน่อยดิ
เฮียอยากกินรสอะไรอ่ะมีคลาสสิก แล้วก็มีหมึกย่างด้วยเอาคลาสสิกแล้วกันหนูเลือกให้ เขาทำเป็นแบบถาดเลยนะเฮีย
อุ๊ย
หยิบกินง่ายมากๆเลย
หืม
อร่อยไหม
หอมกรอบอร่อยขออีกได้ไหมอ่ะ
ไม่ให้ครับเฮียก็หยิบเองสิ
หนูป้อนเฮียหน่อยไม่ได้หรอ นะ
ก็ได้ อืมน่า
แล้วทำไมถึงซื้อเถ้าแก่น้อยเวฟ มาให้ของขวัญปีใหม่เฮียล่ะ
อืม ก็เถ้าแก่น้อยเวฟเขาแถมฟรีมูเตลูวอลเปเปอร์ที่วิเคราะห์โดยคุณหมอต๊อกแต๊กด้วยเฮีย เฮียจะได้เฮงเฮงปังปังๆรับปีใหม่ไปเลย
ดีเลยเฮียอยากเฮงๆปังๆ
เฮียเลือกดาวน์โหลดได้ตั้งห้าหมวดเลยนะ
โอ้
มีทั้งการงานการเงินโชคลาภสุขภาพเมตตามหานิยม แล้วก็ความรักด้วย
งั้นเฮียเลือกโหลดด้านความรักดีกว่า คนที่พูดอยู่ จะได้รักเฮียตลอดไป
ดาวน์โหลดได้ที่ ไลน์ แอดเถ้าแก่น้อยคลับเลยนะครับ
เดี๋ยวเฮียไปซื้อให้ป๊ากับม้าก่อน
เอาของหนูก็ได้เยอะแยะเลยเนี่ย
ของหนู ก็เก็บไว้กินกับเฮียดิ
งั้นเฮียก็ไปซื้อที่เซเว่นได้เลยครับ หรือจะสั่งเซเว่นเดลิเวอรี่ หรือว่าออนไลน์ก็ได้
เถ้าแก่น้อยเวฟปล่อยคลื่นความอร่อยแรง
เถ้าแก่น้อยเวฟปล่อยคลื่นความอร่อยแรงฉีกทุกแนวสาหร่ายย่างท้าให้โดน